บ้านเฮาให้โชคสวัสดีที่สู่ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนา เซียนกรุงเทพ วันพุธ วันพุธที่ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด เมื่อวันจันทร์ที่สิบเก้าลาวพัฒนาสามตัวบนมันออก เก้าสามแปด สองตัวล่างก็คือเก้าเก้า นะมาเบิ่ง ของเซียนกรุงเทพนี่ ให้ล่าง ให้ล่างขึ้นบนเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เป็นตัวกันพร้อม อืม แปดสองแปดสามนี่ ให้ล่างขึ้นบน ของเซียนกรุงเทพ เอาเฮามาตามกันต่อ ให้ล่างขึ้นบน วันพุธ วันพุธยี่สิบเอ็ด ลาวพัฒนา บน วิ่ง บนวิ่งรูด แปด เก้า บนวิ่งรูดแปดกับเก้า ส่วนจับคู่ เก้าหนึ่ง เก้าสอง แปดหนึ่ง แปดสอง ส่วนตัวกัน ตัวกัน เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองอันนี้คือตัวกัน สี่คู่บนที่เป็นตัวเน้น สี่คู่บนที่เป็นตัวเน้น ตัวกัน ล่าง วิ่ง ล่างวิ่งเจ็ด เจ็ดกับเก้า ล่างวิ่งเจ็ดกับเก้า ส่วนจับจับคู่ล่าง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เก้าสาม เก้าสี่ ที่นี่ก็มีตัวกัน ตัวกัน แปดสาม แปดสี่อันนี้คือตัวกันได้พี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ ลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพ บนนี้ เพิ่นให้วิ่งแปดกับเก้าจับคู่ก็มีเก้าหนึ่งเก้าสองแปดหนึ่งแปดสองสี่คู่นี้ที่เป็นตัวเน้นตัวเด่น ตัวกันก็คือเจ็ดสอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ส่วนล่างวิ่งเจ็ดกับเก้า จับคู่ก็มีเจ็ดสามเจ็ดสี่เก้าสามเก้าสี่ ตัวกัน แปดสามแปดสี่ พี่น้องเขาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง ก็บ่มักก็ผ่าน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง เนาะขอบคุณ เซียนกรุงเทพหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆเรื่อยๆเฮงปังๆกันสู้ผู้สู้คน เนาะบ้านเฮาให้โชค ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี สู้ผู้สู้คนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ บ้านเฮาให้โชคสวัสดีครับผม